หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทักษะการมองไปที่เป้าหมายระยะยาว โครงสร้างทางสังคมของมนุษย์นั้นมีความซับซ้อนมาก รวมถึงการแข่งขันที่สูง ดังนั้นคนที่สามารถมองเห็นภาพเป้าหมายระยะยาว จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่า และยั่งยืนกว่า กระบวนการทางความคิดแบบ long term นั้นไม่ได้ติดตัวเรามาแต่แรก ดังนั้นมันเป็น skill ที่จะต้องฝึก มนุษย์เรามีนิสัยธรรมชาติที่ติดตัวเรามา คือชอบความสุขในระยะสั้น ทำให้มองเป้าหมายเป็นระยะสั้นด้วยเช่นกัน เพราะการมองระยะสั้นนั้นทำให้คนเราคิดไปเองว่าจะสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมันไม่จริง เพราะมันมีตัวแปรที่ชื่อว่าเวลาที่จะทำให้ผลลัพธ์ในอนาคตที่เราคาดการณ์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลานั้นสามารถเปลี่ยนนิสัยของมนุษย์ เปลี่ยนเทรนด์ของธุรกิจ รวมถึงมูลค่าของสิ่งของต่างๆได้ เมื่อเราคาดหวังผลระยะสั้น เวลาเพียงระยะสั้นจะทำให้ผลลัพธ์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป แต่เมื่อเราคาดหวังผลระยะยาว มันจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลานาน ถึงจะทำให้ผลลัพธ์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นผู้ที่โฟกัสไปที่เป้าหมายในระยะยาว จะมีโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ตามที่คาดหวังมากกว่า จากการที่ผลลัพธ์นั้นมีความอดทนต่อเวลาได้นานกว่า บิล เกตก็เคยกล่าวไว้ว่า Most people overestimate what they can do in one year and underestimate what they can do in 10 years โดยมีความหมายว่าคนเรามักจะประเมินตนเองหรือคาดหวังผลลัพธ์ในรอบ1ปีสูงเกินไป ซึ่งมันยากที่ผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่ต้องการภายในเวลาอันสั้น แต่คนเรามักจะมองข้ามความสามารถที่แท้จริงของตนเอง ที่จะทำให้ผลลัพธ์นั้นเป็นจริง ผ่านความมุ่งมั่น ทุ่มเท เป็นเวลา 10 ปี สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นเส้นนำทาง ซึ่งจะช่วยให้เรายึดมั่นในกระบวนการใช้ชีวิตในวิถีระยะยาว คือเราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เพราะมันจะทำให้พฤติกรรมและการตัดสินใจของเรานั้นไม่สเปะสปะ ตัวอย่าง ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว หรือคนรัก คำพูดว่ากล่าวที่เราอยากพูดออกไปเวลาโมโห เก็บมันไว้บ้างก็ได้ หรือข้อเสียเล็กๆน้อยๆของเขา มองข้ามมันไปก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพื่อจะรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งก็คือความสัมพันธ์ในระยะยาว คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เข้าใจถึงประเด็นนี้ดีว่าสิ่งสำคัญในชีวิตทุกอย่างมันเป็นลองเกมเสมอ และมันต้องใช้เวลา หากอยากใช้เวลาให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถกดซื้อหนังสือจาก LIVE&LEARN Bookstore ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หนังสือทุกเล่มผมตั้งใจคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณได้อ่านสักครั้ง เพราะหนังสือเพียงหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ